กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Best Sniper ครับใครเคยเล่นเกมพวก Deer Hunter Dino Hunter บ้างนั่นแหละเกมนี้จะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ ไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์นะมีพวกซอมบี้หรือมีอะไรพวกนี้ด้วยเท่าที่ผมดูจากภาพมานะครับณตอนนี้เขาก็กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ยังไม่ได้เปิดเต็มตัวนะครับแต่ก็โหลดกันมาเล่นได้แล้วนะครับโอเคเข้าไปลองเล่นกันเลยกันละกันนะครับอ่ะ play ก็จะเห็นว่าเน้นเรื่อง sniper นะครับลองมาส่องปืนดูก็จะมีปืนหลากหลายครับ ก็อัปเกรดได้ครับถ้ามีตังค์ นี่นะครับ โอ้ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันล้ำไปนี่อันนี้นะครับปืนของเรานะครับก็เห็นปะมีตังค์ก็อัปเกรดได้นะครับ นี่พยายามอัปเกรดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับหรือว่าจะเก็บเงินแล้วไปซื้อปืนใหม่ก็ได้ โอเคครับ play ไปเล่นเลยนะครับก็จะเห็นว่ามีหลายโหมดมากซึ่งเราก็พยายามเล่นทุกโหมดนั่นแหละยกเว้นตรงกลางตรงกลางนี่คือจะเป็นสู้กับบอสคือทีเล็กนั่นเองนะครับแต่ว่าพลังเราต้องถึงไงไม่งั้นเดี๋ยวเราเล่นไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาทุกอันเลยอ่ะ เอาอันนี้ก่อนนะครับมันจะมีบอกด้วยว่าต้องการพลังของปืนเท่าไหร่นะครับ ใช้100เดียวน่าจะไหวนะ สำหรับการเล็งเลิงอะไรนี่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับก็เหมือนเกมแนว FPS ก็คือเลื่อนเดินซ้ายขวาได้ด้วยนะแต่หน้าหลังไม่ได้นะครับซูมได้แล้วก็เลื่อนนะครับว่าจะซูมได้เอาแค่ไหนนะครับแล้วก็ยิงแค่นั้นเองนะครับพยายามดูภารกิจด้วยว่ามันให้ยิงส่วนไหนของพวกไดโนเสาร์นะครับเฮ้ยไดโนเสาร์พวกนี้มันกินเนื้อนี่หว่า อ้าว เดี๋ยวนะ คือใช้คำว่าอะไรดีล่ะ <laughs> คือผมกำลังจะโดนมันโจมตีไงต้องไอเนี้ย ต้องแบบว่ากดรัวๆแบบนี้นะครับแล้วก็กดเปี้ยงแบบนี้เป็นต้นนี่คือไดโนเสาร์กินเนื้อมันจะโจมตีเราไงถ้ามันมาใกล้ๆก็คือจะเป็นแบบเมื่อกี้ครับ ก็คือแบบว่าต้องคอยกดรัวๆแล้วก็กดให้ตรงตามจังหวะที่เกมแนะนำนะครับ โอเคตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยเกือบโดนจะไปล่ามันเกือบโดนล่าเองนะครับ ก็พอเข้าใจการเล่นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับโอเคมาดูอันนี้สิ Play Hunting นะฮะ มันก็จะมีภารกิจให้ทำแตกต่างกันไปนะครับพยายามอ่านนิดนึงนะครับ วันนี้ ยิงปลาครับผมล่าปลานะครับ ให้ฆ่าปลา4ตัวแล้วสไนฆ่าได้เหรอนี่เราดำน้ำเหรอจริงดิ แล้วปลามันจะอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้นั่นเหรอสไนเราจะยิงโดนป่ะโอ้โดนครับผม body shot body shot มันจะแยกกันด้วยนะ body shot headshot อะไรเงี้ย headshot ให้ฆ่า4ตัว ปลาพวกนี้มันคงไม่กินเราหรอกมั้ง <laughs> พอเวลาช็อตที่เราฆ่าเป็นตัวสุดท้ายก็จะมี slow motion ด้วยนะครับก็น่าจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันแหละเพราะว่าหลายอย่างมันคล้ายกันนะครับ เป็นไงครับนอกจากยิงไดโนเสาร์แล้วยังมียิงพวกปลาด้วยนะครับโอเคเรามาดูภารกิจที่3ครับ Main Contact นะครับส่วนสองอันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นภารกิจแบบขำๆอะไรเงี้ยเอามาดู Main Contact Main Contact อันนี้คือเป็น quest จริงจัง นะครับก็จะมี quest ทั้งหมดให้เราทำ30 ครั้งด้วยกันนะครับอันนี้ก็ให้ค่าตัวนี้ครับตัวเดียว แล้วก็มันยังมีไอ้พวกไอ้นี้ด้วยนะ การสแกนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะให้รูปลูกตา มันจะสแกนอวัยวะภายในนะครับ อะไรอย่างงี้เป็นต้น เพราะว่าบาง quest มันจะมีบอกให้ยิงที่ปอดอะไรอย่างเงี้ย ให้ยิงที่หัวใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องกดลูกตาเพื่อที่จะส่องสแกนอินฟราเรดอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ เล่นไม่ยากเห็นไหมล่ะ ชิวๆ โอเค ชอบเกมนี้ไหม ถ้าชอบก็ไปโหวตนะครับ แต่ผมยังไม่โหวตนะ ขอเล่นก่อน อ้าวโอเคนะครับ main contract เห็นไหมก็คือผมผ่านไป 3 ด่านแล้ว อันนี้ครับเป็น Daily Hunting ครับ ก็ล่าเสร็จแล้วจะมีเวลาเขาดาวด้วยนะครับ อันอื่นนี้มันได้เป็นตังค์อันนี้เราได้เป็นของใช้นะครับ อันนี้คือระเบิดนะ คือไอคอนเกมนี้มันจะเล็กไปไหนวะ <laughs> โอเค เริ่มเลยกันแล้วกัน ไอคอนเกมนี้เล็กมากอะมองแทบไม่เห็นเลย โอเค ให้ค่าตัวเดิมนะครับ ให้ค่า 5 ตัวนะครับ ก็จะเห็นด้านขวาบนเห็นป่ะ มันจะมีพวก ของใช้นะครับ นี่ก็คือมีพวก sniper มีพวกระเบิด ระเบิดก็ใช้ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองระเบิดดูนะครับ ตูม เป็นไง เป็นระเบิดแฟลชนะครับทำให้ศัตรู stun นะครับ เรียกว่า stun ก็ไม่ถูก slow motion ดีกว่า เห็นไหมก็นั่นแหละครับ ก็คือพวก quest ประจำวันเนี่ย มันจะได้ของพวกนี้นะครับ ผมว่าผม ซูมหน่อยดีกว่า หัวแตกไป ตัวนู้นใกล้ตายละ เอาตัวใหม่ก็ได้ มันให้ฆ่า5ตัว ตายไหม โอเค อ๋อ ต้องฆ่า5ตัวโดย headshot ครับ ถ้าไม่ headshot ไม่ได้ เวรกรรม ผมก็ไม่ได้อ่านมาดีๆด้วย โอเค เรียบร้อยครับ headshot แลดูอาจจะโหดร้ายไปนิดนึงครับ ก็นะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เล่นขำๆพอ โอเค อ่ะ ได้ระเบิดแฟลชมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อีก item อีกอันหนึ่งที่เป็น อันที่3เนี่ย ก็คือเวลาเราใช้อินฟราเรดสแกนเครื่องในอ่ะ นั่นแหละนะครับ มันจะสแกนได้แค่ครั้งเดียวต่อด่านนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะสแกนเพิ่มก็ต้องใช้ item อันที่3นะ โอเคนะครับ ก็มาดูไทแรนโนซอรัสกันบ้างครับ มัน require ปืน 118 ครับ แต่ไปดูปืนของผมเลยดิ ปืนของผมเท่าไหร่วะ เดี๋ยวย้อนกลับก่อนนะครับ ปืนของผมเท่าไหร่วะ ตอนนี้ 109 ครับ อีกนานเลย ผมว่าเก็บตังค์ซื้ออันนี้เลยทีเดียวดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็แอบไปเก็บ ซื้อปืนมานะฮะ ตอนนี้ก็สู้กับบอสได้แล้วครับ ตัวแรกทีเล็กจัดไปนะฮะ ตัวนี้อะไรเนี่ย สไปโนหรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้ใช่เลย สไปโน สไปโนซอรัสนะครับ ก็จุดอ่อนอยู่ที่ปอดใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ สแกนก่อน ตืด เดี๋ยว เล็งก่อน เล็งก่อน คือถ้าเกิดเรายิงนัดแรกออกไปแล้ว มันจะวิ่งมาหาเราไงครับ เดี๋ยว สแกนก่อน ตืด เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โดนเปล่าโดน อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก เร็ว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 ตายซะ ไม่โดนครับผม มันกำลังเรียกพวก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กำลังเรียกพวก โอ้ มองไม่เห็น สแกนด่วน เอาไหม คือมันหมดแล้วไงเมื่อกี้ เข้ามา เอ้ย ยิงอะไรของผมวะเนี่ย ตายสิ ตาย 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 เอ้ยตายไหมเอาไหมเอาไหมเอาเรียบร้อยครับผม <sighs> คืออย่าตื่นเต้นเหมือนผมนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าจะเล่นด้วยมันชนะง่ายๆจบง่ายๆเนี่ยตื่นเต้นแบบผมก็คืออย่างเงี้ยแหละ แทนที่จะได้รับรางวัลโบนัสอะไรก็ไม่ได้กับเขานะครับ เกมเนี้ยเวลาเราจะหาตังค์ได้ง่ายๆนะคือเราพยายามทำตามเนี้ยยิงเข้าหัวใจเอยสมองเอยปอดเอยหัวอะไรเงี้ยมันจะได้รับโบนัสแล้วก็พยายามอย่ายิงพลาดจบไวๆอะไรเงี้ยมันถึงจะได้รับตังค์ต่อด่านเยอะที่สุดนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับก็คือลักษณะการเล่นก็จะเป็นราวๆนี้แต่ว่าเรายังไม่เจอโหมดซอมบี้แฮะ ก็อาจจะต้องเป็น map อื่นหรือเปล่าเห็นไหมครับคือมันก็จะมีหลาย map ก็คือเราก็ต้องผ่านบอสให้ครบทุกตัวก่อนถึงจะไป map ต่อไปได้ระหว่างที่เรายัง ปืนเรายังไม่แข็งแรงพอเราไปสู้บอสตัวอื่นยังไม่ได้เนี่ยเราก็ไปอัปเกรดหรือซื้อปืนใหม่ๆก่อนนะครับแต่พอดีผมซื้อปืนระดับที่2มาไงมันก็เลยสู้ไอ้พวกนี้ได้นะครับตัวนี้อะไรเนี่ยโมโนอะไรเนี่ย จุดอ่อนอยู่ที่ หัวใจนะครับอ่านแวบๆนะครับมันน่าจะเกิดทางนู้นนะ ใช่ปะ frame อ้ออยู่ทางนี้เหรอ frame rate ตกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซูมก่อนตัวเล็กด้วยอ่ะ เดี๋ยวนิดนึง หัวใจไม่โดนครับผมหัวใจขาดคนดูแล เอ้ยเดี๋ยวคือ frame rate ตกอ่ะผมเลยเล็งยากเฮ้ยแต่ก็โดนว่ะทำเป็นเล่นไป สแกนเดี๋ยวแป๊บนึงปาระเบิดแฟลชไปก่อนจะได้ง่ายต่อการเล่นครับอยู่ไหนล่ะ โอเคครับ มันก็ stun ไปนิดโอ้แค่นิดเดียวเองเหรอ เดี๋ยวรอมันมาใกล้ๆก่อนก็ได้วะ โอ้มันเล่นอ้อมมาอย่างนี้เลย เอาใหม่ระเบิดแฟลช เล็งใหม่หัวใจขาดคนดูแลเรียบร้อย ถ้าไม่มีของพวกนี้นะครับผมอาจจะต้องไปฝึกให้มันเก่งกว่านี้ เอาเป็นว่าใครที่ถนัดแนว sniper อะไรเงี้ยนะ FPS Sniper นะครับลองมาฝึกเล่นเกมนี้ขำๆดูได้เพราะว่าเน็ตก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อเน็ตเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูโฆษณาได้ไงเราก็จะได้รับพวกเงิน cash ฟรีเงินฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองไปดูพวก offer ของมันนะครับก็คือกดตัวบวกก็ได้นะแล้วกดตัวฟรีขอโทษกดตัวฟรีก็ได้นะมันก็จะมีเห็นไหมครับให้ดูโฆษณานู่นนั่นนี่ก็ลองมาดูกันเองแล้วกันสำหรับคนที่จะต่อเน็ตนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก่อนล่ำลากันไปนะครับเกมนี้ยังมีระบบอีก ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ quest นะครับ จะมี quest กับ Daily Quest เห็นไหม quest นี่คือเป็นพวก achievement อะเราทำอะไรผ่านก็มารับได้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเงิน cash เอ่ย item cash ต่างๆนะครับ แล้วมีพวก Daily Quest นะครับ quest ประจำวัน อันนี้ต้องมาอ่านเองมันไม่มีแจ้งเตือนนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยคือต้องได้ accuracy bonus หมายความว่าเราต้องยิงไม่พลาดเลยอ่ะ8รอบด้วยกันจะมารับรางวัลได้อันนี้ให้ผ่าน13ด่านก็มารับได้อันนี้ผมว่ารับได้แล้วดิเพราะว่าผมผ่านไป14ด่านแล้วในการเล่นวันนี้นะครับก็ต้องรอต่อไปนะครับส่วนด้านบนเป็นพวกโฆษณาเช่นเดิมนะครับ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ใครที่เคยเล่น Dino Hunter หรือ Deer Hunter มาน่าจะพอคุ้นเคยกับแนวนี้นะครับ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างใหม่ นะครับทำมาใหม่ ก็จะมีสู้ใต้น้ำก็มีใช่ไหมครับ แล้วก็ใน teaser จะเห็นว่ามีซอมบี้ด้วย แต่ว่าผมน่าจะยังเล่นไปไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับอ้าวสำหรับที่นี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันครับ